ออโต้อัปเดต สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้อัปเดต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศ นาการิยา ที่ถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังกลายเป็นกระแสในแวดวงเทคโนโลยีด้านการทหารทั่วโลก รถถังรุ่นนี้มีชื่อว่า เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า Shadow Claw ซึ่งถือเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดจากเดิมที่นาการิยายังไม่เคยเปิดตัวรถถังระดับนี้มาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ของกองทัพตนเอง การพัฒนารถถัง เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า Shadow Claw ถือเป็นหนึ่งในโครงการเร่งด่วนของรัฐบาลนาการิยาที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และในขณะเดียวกันก็ต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในระดับนานาชาติว่าประเทศของตนมีศักยภาพด้านเทคโนโลยีทหารไม่แพ้ชาติอื่นๆ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่ล้ำสมัยมุมของเกราะรถถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงพิเศษเพื่อลดแรงกระแทกจากการโจมตีด้วยกระสุนเจาะเกราะ มีการใช้วัสดุผสมระหว่างเกราะคอมโพสิต น้ำหนักเบาและแผ่นเซรามิกเสริมด้านในทำให้ตัวรถสามารถต้านทานกระสุนขนาดใหญ่ รวมถึงแรงระเบิดจากอาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างดีเยี่ยม ตัวป้อมปืนหลักของ เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนธรรมดา กระสุนเจาะเกราะและแม้กระทั่งกระสุนแบบ Smart Shell ที่สามารถโปรแกรมพฤติกรรมการระเบิดได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบ เอ ไอ Smart Fire Control System ที่สามารถเล็งเป้าหมายอัตโนมัติ แม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ระบบเซ็นเซอร์รอบคันของรถถังใช้กล้องอินฟราเรด ความละเอียดสูงและเลเซอร์สแกนระยะไกลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ รวมถึงระบบตรวจจับโดรนที่ล้ำหน้า ทำให้ เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า มีขีดความสามารถในการรับมือกับอาวุธยุคใหม่ที่หลากหลาย ในด้านการเคลื่อนที่ เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดแบบใหม่ กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นราบ และสามารถลุยน้ำลึกได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ รถถังคันนี้ยังมาพร้อมระบบ Active Protection System ที่สามารถยิงสกัดจรวดหรืออาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะชนตัวรถได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่ใช้ในรถถังชั้นนำระดับโลก เช่นโทรฟี่ของอิสราเอลหรืออารีนาเอ็มของรัสเซีย ภายในห้องโดยสารมีความทันสมัยมีจอแสดงผลแบบสัมผัสสำหรับผู้ควบคุม ใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัลทั้งหมด พนักงานประจำรถสามนายสามารถควบคุมระบบอาวุธ ระบบขับเคลื่อนและระบบสื่อสารผ่านศูนย์บัญชาการในตัวรถได้อย่างครบวงจร ระบบการสื่อสารของ เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า ยังสามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียม เพื่อใช้ในการระบุตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ รวมถึงการรับคำสั่งจากศูนย์กลางผ่านระบบความปลอดภัยขั้นสูงแบบ Military Grade Encryption สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความสามารถในการควบคุมระยะไกลผ่านดาวเทียมในระยะทางไกล ซึ่งเปิดทางให้สามารถนำรถถังเข้าใช้งานในพื้นที่เสี่ยงโดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมในตัวรถ ในแง่ของต้นทุนการผลิตปัจจุบัน เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า Shadow Claw มีราคาประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งราคานี้รวมถึงแพ็กเกจระบบควบคุม เอ ไอ ระบบตรวจจับอัจฉริยะและการฝึกอบรมสำหรับผู้ใช้งานในระดับหน่วยรบพิเศษ รัฐบาลนาการิยาได้อนุมัติการผลิตล็อตแรกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันภายในปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก และมีแผนส่งออกรถถังรุ่นนี้ไปยังพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และแอฟริกา โดยมีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เพื่อสร้างอิทธิพลทางการทหารในระดับภูมิภาค มีรายงานว่าหลังการทดสอบในพื้นที่ทะเลทรายและป่าดิบ เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า Shadow Claw แสดงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส หรือสภาพถนนที่เต็มไปด้วยโคลน เทคโนโลยีของ เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า ยังได้รับคำชื่นชมจากนักวิเคราะห์ทางทหารว่าเป็น การปฏิวัติแนวคิดรถถังจากประเทศที่ไม่เคยถูกจับตามาก่อน และอาจทำให้ประเทศนาการิยากลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์รายใหม่ของโลก แน่นอนว่าด้วยการรวมเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบป้องกันขั้นสูงและเครื่องยนต์พลังสูงเข้าไว้ด้วยกัน เอ็น ที อาร์ ยี่สิบห้า Shadow Claw คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับกองทัพนาการิยา หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Update เพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ หากต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือใส่เสียงบรรยายประกอบภาพก็แจ้งมาได้เลยครับ